ไหนโชว์เยลลี่ลูกตาหน่อย
อ่าโชว์ไปลูก
อันนี้อะไรเยลลี่ลูกตามังกร
เอ๊ะตามคน
ใช่ไหม อาเตอร์ชูใกล้ๆกล้องหน่อย เอาตรงที่บิดลูกตาดิ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกินกัน
สามสี่สามสี่อ่ะ
อ้าวกินเลยแกะแล้ว
นะ
เออเอออันห้าบาท
มีไส้ไหม ดูดูด้วย
ไหนเอาไส้ดูโอ้
มีมีไส้
โอ้ มีไส้อร่อยไหมเตอร์
ไส้เจลาติน
Talae อร่อยไหมลูก
เออเออ โอ้อันนั้นมันมีสี
โอ้มันมัน
เอาอันนี้มัน
ดู Talae ทำหน้าละ
มันสีครอบไว้
มัน มันเป็นลายตรงเนี่ยพลาสติก
ตรงพลาสติก
ใช่
ว่านะ
แต่อัน
แต่ข้างในไม่มี
อันที่เขาซื้อมาโหลละห้าสิบเป็นลายตอนกินด้วย
อันนี้ไม่มี
นะ
อ่าก็พี่ยังว่านะ
อร่อยไหมครับ
อะไรโหลละห้าสิบบาทเอง
ก็รู้ว่าห้าบาทไง
หวา
อ๋อ
อันครึ่งตา
ไหนดูไส้หน่อย อร่อยไหมเตอร์
ครึ่งตาน่ะอ้อม
ไหนเด้อ
คนไหนที่
โอเค
ไม่ใช่คนไหนที่ไม่ใช่ไหม
Talae ยังกัดไปไม่ลึกเลยนี่เริ่มแดงแล้ว
กินโชว์หน่อย อร่อยไหม อร่อย
เราถึงไปที่ปุ๋ยสั่งไปขายเด็กน้อยแต่ว่า เราขายแค่